สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่วงใหม่ของ Channel คูก้าธนวัฒน์ by TDD Auto ครับ ก็คือช่วง Service and Maintenance TRITON 2017 อี พี หนึ่ง ครับ มาชมการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์อัตโนมัติ และการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายกันนะครับ เชิญรับชมครับ
อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำมันเกียร์ของพี่นะครับผม
อ่าครับ
นี่ครับอันนี้ของเก่าจากภายในเกียร์เลยนะครับ อันนี้เราก็ยังส่องทะลุอยู่นะครับผม
อ่าฮะ
ครับแต่สีเริ่มออกไหม้พี่เริ่มออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีน้ำในระบบด้วยครับพี่
อืม
นี่ครับน้ำในระบบเขาจะวิ่งอยู่เป็นฟองอากาศนะครับ น้ำในระบบอันนี้เกิดจากการควบแน่นของระบบครับร้อนเจอเย็นเลยเกิดเป็นไอน้ำขึ้นมาครับพี่เป็นเรื่องปกตินะครับผมครับ
ครับ อ่า
นี่ครับเดี๋ยวเราจะเริ่ม
ทำได้เลยครับ
การฟอกเลยครับพี่อันนี้เราก็จะใช้น้ำมันเก่านะครับดันพวกสิ่งสกปรกออกมาผ่านกรองสีขาวอันนี้ครับพี่แล้วพอน้ำมันสะอาดเขาจะกลับเข้าไปในเกียร์ใหม่ไปเอาพวกสิ่งสกปรกออกมากรองใหม่ครับทำแบบนี้อยู่สามสิบนาทีครับ
ครับ
อันนี้เราก็ส่องเห็นไส้กรองอยู่ครับพี่
อ๋อทางนี้ด้วยครับ
อันนี้เราก็ยังส่องเห็นไส้กรอง
อ๋อ
นะครับ
โอเค
ยังส่องเห็นอยู่นะครับ
ครับ
ก็ยังถือว่า สิ่งสกปรกก็ยังไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ครับพี่ ถ้าสมมุติผมส่องแล้วไม่เห็นเลย ก็คือสิ่งสกปรกน่าจะเยอะพอสมควรนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการฟอกเกียร์ครับ ใช้เวลา สามสิบ นาทีครับ ในการฟอกเกียร์ น้ำมันเกียร์ออโต้ของอู่ เซ็นเตอร์ วีล ออโตโมทีฟ นะครับ ที่ผมเลือกใช้ในรอบนี้ก็คือตัวนี้ครับของ Delphi ใช้ทั้งหมด แปด ลิตรนะครับ ตัวนี้เป็นเกรดเด็กลอนซิก ก็ทางร้านเขาก็รับประกันว่าใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหา ตัวนี้ก็เป็นน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ที่ทางร้านแนะนำเป็นเกรด เจ็ดสิบห้า ดับเบิลยู เก้าสิบ จี แอล ไฟว์ ครับ ใช้ประมาณ สามถึง สามจุดสอง ลิตรครับ ก็ง่ายๆเติมจนล้นครับ ตัวนี้ ราคาผมเปลี่ยนถ่ายวันนี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ เฟืองท้าย สองพัน บาทครับ แล้วก็ถ่ายน้ำมันเกียร์กับฟอกเกียร์ จ่ายราคาเงินสดคือ สามพัน บาท รวมเป็น ห้าพัน บาทครับ อันนี้เป็นขั้นตอนถ่ายน้ำมันเก่าออก
ใช่ครับเราจะดูดน้ำมันเก่าออกมาอยู่ในเครื่องพี่
นะ ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเปิดตรงก้นแท้งอีกทีนึง
โอเค
เราจะเอาน้ำมันเก่าออกให้มากที่สุดครับ
ครับอันนี้ใช้ประแจเบอร์อะไรขันออกมาครับ
อันนี้เบอร์สิบสี่ครับพี่
สิบสี่นะครับโอเค
ครับผม
อันนี้เป็นรูถ่าย
ใช่ครับ อันนี้รูถ่าย
รูถ่ายน้ำมันเกียร์
อันนี้ก็จะเป็นรูเช็คน้ำมันเกียร์ครับผม
อ่ารูเช็คเช็คล้นเช็คระดับใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ตอนนี้กำลังจะเติมน้ำมันเกียร์ของใหม่นะครับเข้าไปครับ
อ่าสตาร์ทเครื่องอันนี้ของเก่ามาแล้วครับปล่อยทิ้งเลย
ครับ
น้ำมันเก่าที่เหลือก็เติม อันนี้น้ำมันเกียร์เก่าครับครับผมดูตามนี้ดูตามนี้
ครับ ตรงนี้มันมีเป็นเกจวัด
ครับเกียร์น้ำมันเก่าครับน้ำมันเก่าที่ออกมา
ใช่ไหมครับ อันนี้คือ เติมเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แปดลิตร เดี๋ยวไปเช็คระดับน้ำมันเกียร์กันอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ตอนนี้ในเกียร์นะครับ น้ำมันใหม่ที่เข้าไปก็จะเป็นสีนี้นะครับ เพราะว่าเครื่องยังเปิดวนอยู่ โอเคครับ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์อยู่ที่ สี่สิบห้า องศา อันนี้เป็นสีของน้ำมันเกียร์ที่ถ่ายออกมานะครับ ประมาณนี้เลยครับ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลเมตรครับ จุดนี้เป็นจุดที่ทำการเชื่อมต่อนะครับ ในการเอาน้ำมันเกียร์เก่าออกเติมน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไป นี่นะครับ น้ำมันเฟืองท้ายตัวใหม่ที่จะเปลี่ยนถ่ายแทนของเดิม จากที่ได้ฟัง พี่ลุงนะครับ เจ้าของร้านได้พูดถึงตัวนี้ก็คือคุณสมบัติดีกว่าของเดิมในทุกๆด้านนะครับ ทั้งเรื่องการถ่ายเทกำลัง การรักษาสภาพซีลเกียร์ และอื่นๆนะครับ รายละเอียดตรงนี้ผมรู้ไม่ค่อยลึกนะครับ ก็เล่าให้ฟังต่อไปเดี๋ยวไปดูตอนเปลี่ยนถ่ายเสร็จแล้วฟีลลิ่งมันเปลี่ยนยังไงครับ ลื่นขึ้นหรือเปล่าค่อยว่ากันนะครับ
เป็นพวกเศษเหล็กนะครับ
เศษโลหะ
ใช่ครับ จากการสึกหรอครับพี่
ครับ
การขบของฟันเฟืองกันครับ
ตัวนี้มันเป็นแม่เหล็กไหมครับ
ใช่ครับพี่
อ๋อ โอเค
ครับ
เยอะมากครับ
อ๋อ ครับ นี่ครับพี่ อันนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กครับ
อืม น็อตรูถ่ายนะครับ ด้านล่างจะเป็นหกเหลี่ยม ไซส์นี่นะครับ ไซส์สิบมิลนะครับ ส่วนน็อตรูเติมครับ จะเป็นบล็อกเบอร์ยี่สิบสี่ครับ อันนี้เติมจนล้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตัวนี้น่าจะสามสี่
ตอนนี้เติมไปสามลิตรนะครับ ยังไม่ล้นออกมา เดี๋ยวต้องเติมเพิ่มครับ ขวดที่สี่ครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะต้องเพิ่มจากสามลิตรไปเท่าไหร่ครับ ล้นออกมาแล้วครับ เติมเพิ่มไปเท่าไหร่นะครับ
เท่ากับอีกครึ่งหนึ่งครับผมเพราะอันนี้มันมาเจ็ดร้อย
เอ๊ะ ออกมาเจ็ดร้อยก็เติมไปอีกห้าร้อยมิลลิลิตร
ครับผม ครับผม ถ้าเป็น
เท่ากับเติมทั้งหมดสามลิตรครึ่ง
ครับ
สามจุดห้า ลิตรนะครับ สำหรับ TRITON 2017 เกียร์ออโต้ครับ วัดที่แข้งเกียร์ใช่ไหมครับ
ครับผม
ต้องเกิน สี่สิบห้า องศาถึงจะวัดระดับน้ำมันเกียร์ได้นะครับ
ครับผม
ก็ทำตามมาตรฐานครับ ตัวเล็กนี่นะครับ เป็นน็อตเช็คล้น อ่าครับผม เมื่ออุณหภูมิน้ำมันเกียร์ได้แล้วก็ถึงจะเช็คล้นได้นะครับ นี่นะครับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบหก กิโล วันที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์และเฟืองท้ายครับ เดี๋ยวเทสการเปลี่ยนแปลงนะครับ สัมผัสแรกนะครับ เปลี่ยนเกียร์นุ่มมากครับ ไม่มีการรอเหมือนเดิมครับ ก็ ลื่นๆเลยครับ เดี๋ยวใช้งานบรรทุกบ้างอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับแต่สัมผัสแรกนี่ โอเคเลยครับ ก็ช่วยให้ รู้สึกว่าการอืดจะจะหายไปพอสมควรเลยนะครับจากยางใหญ่ที่ ใส่มาเดี๋ยว โอเคเลยครับ ราคาทั้งหมดนี้ก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ สามพัน บาทนะครับจ่ายเงินสดแล้วก็น้ำมันเฟืองท้าย สองพัน บาท เป็นข้อมูลไว้สำหรับผู้ที่ใช้ TRITON นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ